ว่าไงต่อจ้าลูกพี่จ๋ายังไงดอกนี้ มาดิ30 บาทถือว่าสวยแหละ มาน้อยแต่มานะพี่ๆนะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะปึ้งค่ะ1,500 บาทจ้า
เนอเนียงเนอมือบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกบ
เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ หนูๆ อายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ครับสวัสดีจ้าวันนี้ก็กลับมาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มีเกมดีๆมาแนะนำนะพี่ๆนะนั่นก็คือเกมพี่วัวโดดนั่นเองนะจ๊ะวันนี้พี่วัวของเราจะแจกดีแจกหนักแค่ไหนนะจ๊ะจะได้กำไรหรือว่าซี่ได้กำหมัดนะพี่ๆนะเสียงอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยนะพอดีว่าเป็นหวัดจ้า มาเริ่มเลยละกันนะพี่ๆนะพางบมา950 บาทเด้อจ้า ตกได้ bet เท่าไหร่ดีพี่ๆเอ้ย bet เบาๆไว้ก่อนเลยละกันนะจ๊ะ bet 10นี่แหละนะ วันนี้มาเพื่อ ซื้อไม่ได้นี่หว่าลืมตัวมาหมุน auto ไปเลย10หมุน ยังไงลูกพี่โดดหน่อยนะ อย่าไหลแบบนี้นะใจไม่คอไม่ค่อยดีเลยนะ อย่าไหลแบบนี้สิจ้าลูกพี่เอ้ยแจกหน่อยเต็มแผงอะ โดดไปเลย9 บาทโอ้โหมาตั้ง9 บาทว้าวเป็ด10นะเนี่ย <laughs> มายังไงดอกนี้ ตกได้ bet 10นี่แหละ หรือว่าเปลี่ยน bet ดีอะเปลี่ยน bet 30มาขอหมุน auto ยาวๆเลยรอบนี้สัก50หมุนเลยละกันนะจ๊ะให้มันรู้ไปซีได้กำไรหรือว่าซีได้กำหมัดนะจ๊ะพี่ๆจ๋าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะพี่ๆนะ ยังไงดอกนี้มา30 บาทวางให้เต็มแผงดีครับ90 บาทสวยวางให้ต่อลูกพี่ดอกนี้ตัวไว้มา นี่เลข45 บาทสวยว่ะ บอกเลยแต่ละดอกบอกไม่เป็นนะจ๊ะใจดีทุกดอกแจกหนักทุกดอกนะพี่ๆนะพี่ๆคนไหนที่สนใจก็คือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเด้อ มา600 บาทสวยว่าไงต่อจ้าทีนี้ เอ้ยไอ โอ้โหกำไรเน้นๆบอกเลยดอกเดียวอะดอกเดียวกำไรรู้เรื่องอะพี่ๆมาดอกนี้อังเปา ส้มมา45 บาทว่าไงต่อจ้าทีนี้ ว่ายังไงต่อลูกพี่นี่เน่60 บาทสวย ยังไงดอกนี้ปึ้งเข้าให้ ผู้มาดิครับยังไงดอกนี้ โดดหน่อยพี่วัวเอ้ยโดดเต็มกระดานหน่อยดิขอเต็มกระดานหน่อย ขอเต็มกระดานหน่อยได้ไหมอะ ว่าไงต่อจ้าทีนี้ลูกพี่จะจ่ายอีกไหมมาดิครับดอกนี้มา9 บาทว่าไงต่อจ้า ว่าไงต่อจ้าลูกพี่จ๋ายังไงดอกนี้ มาดิ30 บาทถือว่าสวยแหละ มาน้อยแต่มานะพี่ๆนะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะปึ้งค่ะ1,500 บาทจ้าเงินรางวัล super mega นี่เล่แบบนี้เล่กำไรของแท้นะพี่ๆนะ มาแบบนี้ทุกดอกก็น่าจะดีเด้มาอีกแล้วลูกพี่ ปื้นเขาให้ 1,800 บาทเงินรางวัล super mega นะจ๊ะโอ้โหสุดยอดว่ะ เต็มแผงแบบนี้โดดอีกทีดีลูกพี่มาพูมา9 บาทวางให้ต่อดอกนี้จ้ะ ไม่จ่ายดีครับดอกนี้ล่ะครับปื้นเขาให้โดดดีครับมาดีก็โตมาพอให้ 1,500 บาทอย่างเช่นเคยว้าวนี่แหละเงินรางวัล super mega ของแท้ลูกพี่ แจกดีแจกหนักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะจ๊ะพี่ๆคนไหนที่สนใจก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะพี่ๆนะ
666太秀了
มายังไงต่อจ้าทีนี้จะจ่ายอีกไหมพี่โดดอีกทีก็ดีนะ นี่แน่มา30 บาทว่าไงต่อจ้าดอกนี้มาดิครับ15 บาทยังไงดอกนี้ ขอหน่อย9 บาทว่าไงต่อจ้า ลูกพี่จ่ายหนักหน่อยดีขอเถอะ นี่อย่างน้อยก็ก้อนโตมาว่ะ 1,800 บาทนะเงินรางวัล super mega ของแท้ ของแท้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 แท้ว่ะ มา จะมาอีกไหมอ่ะนี่แน่เต็มแห่งดีครับ480 บาทสวย แต่ละดอกบอกไม่เป็นแจกดีทุกดอกแจกหนักทุกดอกนะพี่ๆนะใครที่สนใจก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ มาอีกหน่อยไหม นี่แน่ เท่าไหร่โอ้โห300 บาทสวยดอกนี้ล่ะครับปึ้งเขาให้นี่แน่300 บาท ยังไงต่อโอ้โห นี่เลขกำไรเน้นๆพางบมาไม่ถึงพันนะครับ แต่ได้มาตั้ง 8,000 เนี่ยบอกแล้วว่าเว็บนี้ไม่ธรรมดานะพี่ๆนะ นี่เท่าไหร่ปึ้งเข้าให้530 บาทสวยนี่แน่มาดิครับ25 บาทยังไงเบ็ดน้อยแต่มานะเบ็ดน้อยแต่มานะบอกไว้ก่อน โอ้ยเสียงอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยนะพี่ๆนะพอดีว่าไม่ค่อยสบายมาโดดอีกแล้วลูกพี่ เติมเข้าให้ 2,500 บาทนะจ๊ะเงินรางวัล super mega มันต้องมาแบบนี้ดีมันต้องได้แบบนี้ดีลูกพี่ถึงจะสวยนี่แน่มา50 บาทได้ว่ะ ยังไงต่อจ้าลูกพี่ โอ้โหได้กำไรมาเยอะแล้วนะพี่ๆนะ ยังไงดอกนี้ล่ะมาพูมา15 บาทวางไงต่อ นี่แน่ไม่จ่ายว่ะ นี่ล่ะลูกพี่มา15 บาทยังไงต่อ พอเถอะจะจ่ายไหม ไม่ไหลแบบนี้ดิ นี่45 บาทสวยนะพี่ๆนะก็ได้กำไรมาเยอะแล้วนะจ๊ะเราก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเล่นอยากตามก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะพี่ๆนะบ๊ายบายจ้า